ณเมืองสาวัตถีครอบครัวของเศรษฐีผู้หนึ่ง ชื่อว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นหลังจากรับสะใภ้ที่เป็นลูกสาวของตระกูลใหญ่เข้ามาในบ้าน นั่นก็คือนางสุชาดา นางสำคัญตนว่าเป็นลูกสาวของตระกูลใหญ่จึงไม่ยอมก้มหัวให้ใครเที่ยวดุด่าเฆี่ยนตีคนรับใช้ในเรือนของสามีอยู่เป็นประจำแม้แต่พ่อแม่สามีนางก็ไม่ให้ความเคารพวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยสาวกเข้าไปฉันอาหารที่บ้านของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีพระองค์จึงเรียกนางมาเข้าเฝ้า สุชาดาเขาว่าภริยามี7จำพวก 1. ภรรยาที่มีจิตไม่ดีและหาเรื่องทำลายสามีคอยดูหมิ่นล่วงเกินไม่ได้ประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสามีนั่นคือภริยาเปรียบเหมือนเพชฌฆาต 2. ไม่รักษาเงินทองที่สามีหามาได้ต้องแต่จะล้างผลาญและใช้ให้หมดไปเรียกว่าภริยาเปรียบเหมือนโจร 3. ภริยาที่เกียจค้านมักโกรธและดุด่าคอยกดขี่บังคับสามีเรียกว่าภริยาเปรียบเหมือนเจ้านาย 4. ภริยาอบอ้อมอารีตามรักษาสามีเหมือนแม่รักษาลูกและตามรักษาทรัพย์ของสามีที่หามาได้เรียกว่าภริยาเปรียบเหมือนแม่ 5. มีความเคารพสามีและเกรงใจสามีเหมือนน้องสาวเคารพพี่ชายคือภรรยาเปรียบเหมือนน้องสาว 6. มีแต่ความยินดีต่อสามีคล้ายกับเพื่อนที่จากไปแล้วกลับมาปฏิบัติต่อสามีดีเรียกว่าภริยาเปรียบเหมือนเพื่อน 7. ไม่มีความโกรธง่ายอด